โอ้ยหนาวกับป่านนั้น นะ โอ้ ความทุกข์ความยากอะนะ
ขอยินดีต้อนรับพี่น้องสู่ RAI NANG LOENG
เอ้ยพี่น้องผ่านไปเป๊บๆก็เข้ากลางเดือนกุมภาแล้วพี่น้องเอ้ยเข้าไปเดือนกุมภาแล้ว นะครับแป๊บๆก็ผ่านไปสองเดือนแล้วของปีหกเจ็ดนะครับ ครับก่อนหนึ่งก็สวัสดีพี่น้องนะครับ ยินดีต้อนรับพี่ต้อนรับน้องสู่ RAI NANG LOENG คือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับมาพบกับผมที่นนคนไทยในต่างแดนค่ายแรงในต่างชาตินะครับ ก็คงอย่างพาพี่พาน้องมาอยู่ในประเทศเกาหลีใต้คือเก่านะครับพี่น้องครับยังคงนำเอาแนวทางการเกษตร นำเอาวิธีการใช้ชีวิตของคนไทยที่มาพักนักพักอาศัยอยู่ในเกาหลีใต้มาค่ายแรงแลกเงิน นะครับมาให้พี่น้องได้ดูกันว่าใช้ชีวิตกันแบบไรนะครับวันนี้พาพี่พาน้องมาอยู่เฮา ต้นห้อมนะครับเป็นห้อมหัวใหญ่นะครับโดยพาพี่พาน้องมาดูว่ามาทำอะไรกันวันนี้นะครับ ก่อนอื่น ก่อนเข้าไปดูคลิปฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ที่สำคัญกดกระดิ่งดำเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับไปพี่น้องบ่เสียเวลา ไปดูกันเนี่ยพี่น้อง อาร์ อี เสียงดังบุมบัมบุมบัมเนี่ยพี่น้องบรรยากาศณตอนนี้นะครับอากาศก็หนาวนะครับ ฝนก็กำลังยีตกพี่น้องเอ้ยนะครับก่อนอื่นพาพี่น้องมาดู ห้องก่อนนะครับในนี้เป็นห้องหัวใหญ่นะครับที่ยังที่รู้จักกันนะครับว่าเป็นห้องหัวใหญ่ที่เราใส่ กระยำทอดไข่อะไรเงี้ยพี่น้องผัดไข่นะครับตอนนี้ห้อมกระปุกก็กำลังจอเป็นหัวนะครับเนี่ย เขาก็ปูพยาง ปูเบียร์ห้อมลงไปนะครับนี่พี่น้องก็เห็นว่าเริ่มออกหัวแล้วนะครับ แต่วันนี้ผมกับทีมงาน มาทำการลื้อเฮากันพี่น้องนะครับเพราะว่าพยงพยางมันคาดมันผุหมดแล้วนะครับก็มาทำการลื้อเฮา มา กับทีมงาน ก็หกคนวันนี้ น้องเอ้ยมาดูบรรยากาศทางนอก โอ้ยฝุ่นนะฝนก็กำลังมา หนาวพร้อมนี่พี่น้องบ่แม่นบ่หนาวเด้ นะ จานนกนะครับ ลำดับแรกนะครับไล่สปริงออกก่อนนะครับดูพี่น้อง สปริงก็มีแต่ตะไคร้ มีแต่ขี้สนิม สปริงก็ผุอู้ย กระเด็นเสียเสียใส่ผ้า ใส่หูใส่ตา ผมเบิดพี่น้อง อู้นะ โอ้ยพี่น้องเลย ลมก็แห้งปานนั้นฝนก็มิบมับมิบมับ โอ้ยกว่าจะได้เงินเข้าพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ พยายามมันคาดแบบนี้พี่น้องเห็นบ่ นะครับมาทำการลื้อกัน ลื้อออกหมดเลยนะครับ นี่ ลำดับแรกแกะสปริงที่มันฝังอยู่ข้างในนี้ออกก่อนเนี่ย เนี่ย ใส่ไข่ควงเบ็ดนี้แล้วพี่น้องเนี่ยงัดออกเอา โอ้ยตายตาย มาได้เงินเข้าพี่น้องเลยพูดนะ หลงกาบึงบึงบึงนาวกาเนาวนะครับ ลองละสองคนนะครับมากันหกคนก็ทางหน้าพุ่นสองคนพุ่นนะ พี่น้อง โอ้ยตายตายตาย ว่าแต่ได้เงินเข้าพี่น้องเลย เป็นเฮาห้อมนะครับเฮาห้อมห้อใหญ่ นะครับ นี่ก็มาลื้อพยางออกเพื่อที่ มาไหลบ่มีลมบ่มีฝนก็อีมาไหลเปลี่ยนพยางกันเนาะ ไปไปดูทีมงานกันต่อ ดูครับพี่น้องครับอุปสรรคอะ โอ้ยลมฟ้าลมฝน โอ้ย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  ตายตายตายพี่น้องเลย เห็นแต่ว่ามาอยู่ตัง ถิ่นตังแดนก็บ่แม่นสบายเด้อพี่น้องเอ้ยย้อนอยากได้เงินเข้า นะ ลมฟ้าลมฝนกำลังมืดตุ๊บมาพุ่นนะพุ่นนะหน้าตุ๊บมาพุ่นนะหน้าพุ่นนะ ลมบึ้งบึ้ง โอ้ตายพี่น้อง แต่ละคนนะ สดายวันนั้นกินกินง่ายวะกินง่ายกินกลมมั้งเนี่ย
กลมหักกลมเนี่ย้
โอ กลมคักกลมเนี่ย ฝนกาตกหนาวก็ป่านนั้นวันเนี่ยคุณนะดูสภาพ ดำมามีปี้ก็เด่นใส่หน้าใส่ตาบดพี่น้องเลยคุณนะ แล้วคนนะ โอ้ยคุณนะ โอ้เห็นแต่ว่างานนะกับว่าค่ายแรงแลกเงินบ่มีอะไรสบายแล้ว เชียวเว้ย เออ เห็นแต่ว่าค่ายแรงแลกเงินนะนี่ละงานค่ายแรงแลกเงินนะ ขนาดสบายเขาก็บ่จ้างเข้ามาแล้วมันบ่
เมื่อเมื่อบ่ลมบ่ฝนก็บ่เอาได้เลย
เออมือบ่ลมบ่ฝนก็บ่เอามาแค่หนาวก็บ่แห้งอยู่แล้วบัดเนี่ย สปริงก็ผุบัดเนี่ย นี่ โอ้ยตาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณนะ
จุดสามมือด้วย
กินกินจะซ่ามือแก โอ้คุณนะ พัง พังหมุนอุ้ยปุ้ย สี่สิบเหา เฮ้ย สู้กันไปพุ่นละ เอาเนาะ เออเนี่ย <laughs> แสดงบางแมน นะ นี่ละงานนะงานเกาหลีอันนี้ละนี่ละ เออขันงานสบายขันงานสบายเขาก็มาจ้างเข้ามาแล้วเขาก็ทำเองเท่านั้นเลย นะ
อร่อยเฉย
อร่อยเชียว โอ้ยแต่ละคนนะเอาคือทำงานบ่เปื้อนบ่อะไรเลยนะ
ไอ้เพื่อน
ผมคือผมคือคักโกมูเท่าแบบปุ่นนะ
ใครนะ
เบิ้งทุกมือปุ่นนะ
เออ
ทุกมือ ปุ่นนะอย่าว่างอย่าว่างนี่ข้องมักเลยนะน้องงานนะงานแบบนี้เนาะ
โอ้ยงานทำนี่ก็หวานเหลือเนาะ งานสบายแบบนี้สบาย
สบายเลยใช่ไหม
โอ้ตายสบายเลยแบบนี้
โอ้
มาใช้หมาดึกดึกดึกขึ้นมา มุนมันลอยเหรียญน้ำ
น่า น่าน่าก็ป่านนั้นบุญนะ โอ้ ตอนนี้ก็อยู่ที่ อยู่ที่ สี่องศาห้าองศาได้วะเนี่ยฝนมาตกอีกบัดเนี่ยลมก็ปานนั้นบัดเนี่ย
โอ้หนาว
โอ้ยตาย ไปพี่น้องลุยกับโต๊ะปุ่นนะเอาจังมึงนะฮักจังเนาะบูจังเนาะบูลางผ่าน <laughs> โอ้ยตายไปสู้กันไปพี่น้องเอ้ย นะ ยังบ่ทันได้ครึ่งดอกปุ่นนะ มุนปุ้ยกันหมดเฮาอะ หนาวก็ปานนั้น ลมก็มาอีก อู้ตาย ตายตายตาย สภาพสภาพ
มานอนกับมานอน
เครื่องหวันว่าวะเอาเครื่องหวันว่าวะ โอ้สู้
สนใจเลย
สู้ไม่ไหวเลยวะ
ผมบอกแล้วว่า
โอ้หนาว หนาวก็ปานนั้นลมก็ปานนั้น
มันหนาว
ดูสภาพ อู้แต่ขี้ตม ตายตายเละตุ้มเป๊ะนะ ตุ้มมือดูบ่ได้ เย็นมือจิ๊บจิ๊บ เออคักอย่างเราปานเนาะ
พอเครื่องมือก็ได้
เออเครื่องวันก็พอแล้ววะเฮาอะ
โอ้ตายตาย้
โอ ตาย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 
ไปพดนะโทรไปบอกเนี่ย
โอ้ สู้ไว้สู้ไว้ ใจก็อยากสู้จังละใจก็อยากได้ตังค์จังอยู่ โอ้แต่แต่สู้อาการหนาวเว้ย โอ้โหตายตาย
ดูสภาพพี่น้องเอ้ยคุณ
พูดเลยมึงอย่างนี้มึงยังเก่งกันลมกันเปลี่ยนแล้วโอ้ย
หมายญี่ปุ่นนี่นะเนี่ย
ดู
มาที่ผมนี่
เออ แสดงว่านะเครื่องวันมันนี่ที่เขาอะ
ปุ้ย ไม่ไหว
ฮะ
โอ้โอ้ เอาแต่พูดกับบ้านเลยเนี่ย
เขาจะกลับแล้วอยู่ในเขาอ่ะ
โอ
เพิ่นบอกขับรถไปเพิ่นนี่ล่ะ
้
ว่าพุ่น
นี่ขับไม่ได้
เป็นเครื่องมือ
โอ้ย เขาก็ไหวเกินดีนะสู้ติ
เขาเขาบอกขับรถไปเขาแล้วเขาสิขับมาส่ง
ตอนบ่าย
บอกเจ้าบอก
มีฝนไหมดิวันเนี่ย
เออบ่ายมีฝนอีกแล้ว
พี่ผู้หญิงโทรมาหาคน
โอ้ย
บอกแค่โทรมาอ่ะ
ตาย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  บ่ายโมงมาเริ่มงานบ่ายโมงอะ ลมแกก็เก่า โอ้ยหนาวก็ปานนั้น นะ โอ้ยตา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 ย นะ โอ้ย อุณหภูมิก็ ลดลงเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย จากมาเช้า ห้าองศา ตอนนี้ก็สามองศาแล้ว <laughs> ดังไฟก็ดังพอได้หมดเนี่ย โอ้ย ตาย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  พ่อเท่าแกกลับบ้านก็บ่ให้กลับบัดเนี่ย โอ้ เนี่ย ดู ใครว่ามาเกาหลีสบายพี่น้องดูเหอะ งานเกาหลีบ่มีสบายนะครับ นะ อืม งานเกาหลีไม่มีสบาย อดเอาสู้เอาแล้วเพื่อนเอ้ยอดเอาสู้เอา
จบสั้นพอ
โอ้ย ดูเอาพี่น้องเอ้ย ความทุกข์ความยากอะนะ โอ้ยตาย เละตุ้มเป๊ะเนี่ย ขาขนาดพี่น้อง โอ้ เละตุ้มเป๊ะพี่น้องครับ ตาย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  โอ้ โอ้ ยังลมกระแหงขนาด โอ้ยังยาวไม่ดีวันนี้ นี่ละพี่น้อง ผ่านมาครึ่งค่อนวันแล้ว สี่โมงเย็นแล้วพี่น้องเอ้ย นะตั้งแต่พูด บ่ทันได้ครึ่งอยู่ พูดนะ นะ โอ้ยลมก็บ่หยุดบ่หย่อน นี่มาขึ้นบนหลังคาขึ้นบนรางน้ำเพราะมันเป็นเฮาเฟสเนี่ย โอ้ตายเสียดายแล้วป่ามือ เฮ้อ เน่าปะล่ะ <laughs> โอ้โห อู้คักว่ะ สี่โมงแล้วสี่โมงแล้วจะกี่แล้วแล้วเนี่ยไปเอี่ยวกันให้แล้ว ไม่ทราบสีเฮาพี่น้องเลย โอ้ นะบรรยากาศ โอ้เหมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดเลยเงี้ยเนาะ โอ้ตาย จักหนาวจัก ฝน โอ้ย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  เออ ว่าที่จบมันเนี่ย ว่าที่ผ่านวันนี้ไปได้อะ บ่แม่นธรรมดา โอ้ เกี่ยวแล้วนะ กะเกี่ยวนะ
ได้สามสิบ
สามสิบเฮาเลี้ยวมือสิบเฮา โอ
เหลือกินพวก้นี้สิบเท่า
เรียกกินมื้อนี้สิบเฮาโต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 คอยผ่านไปไหน สามสิบเฮาหรือ โอ้คุณนะ สภาพ สภาพ
หมดสภาพพี่น้องเอ้ย
โอ้ยกว่าตีผ่านก็ได้พี่น้องเอ้ย สามสิบเฮาลือกัน ลมบึ้ง บึ้งเลย นะ นี่แหละครับพี่น้องครับหน้างานในวันนี้นะครับ การทีมงาน เตรียมตัวกลับบ้านกันแล้วพุ่นนะโซเฟอร์ บังไออาจารย์แมนอาจารย์แมนลงนะ อาจารย์แมนลงนะ
น่าดักเนาะ
อาจารย์โพส อาจารย์มามอย่าว่าง
พอใจแล้ว
นะครับ โอ้ยนี่แหละครับหน้างานรายวันในวันนี้อำฟังพี่ฟังน้อง ให้ได้ดูกัน ว่าที่พันไปไหนวันนี้พี่น้องเอ้ย
เรือแค่ผ่านผ่าไปแล้ว
คักนะครับผมเองก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์บ่หลายก็น้อยสำหรับพี่น้องหลายๆคน
ตลาดก็ซื้อของมาให้ครบแล้ว
ได้แวะได้แวะเข้ามาดูคลิปในวันนี้นะครับ นี่แหละครับ งานรายวันในเกาหลีใต้นะครับ เขาให้ทำอะไรก็ต้องทำเดียอีทอดใจกันตั้งแต่ครึ่งวันก็
ไม่รู้ว่าเตรียมดู
เท่าแก่บ่ยอม นะครับ ให้ทำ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 อยู่นะ โอ้นี่ละพี่น้อง โอเคครับก่อนจากกันไปก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์ กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญ กดกระดิ่งดำเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปไว้เด้นะครับ สำหรับวันนี้ผมกับทีมงาน ก็ต้องเตรียมตัวกลับบ้านกันก่อนนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับหนาวหนาว